สวัสดีครับ พบกับผมแมวบุ๊กอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Lost Light นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเอ่อแนะนำ quest quest จำพวก quest ที่ให้ไปยิงแล้วตัวเราจะต้องมีสถานะด้วยนะครับ มันแนะนำวิธีการเล่นเรื่องอะไรพวกนี้ครับ อย่าง quest นี้ของผมนะครับ ต้องยิง Bleeding ด้วย เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แล้วก็ต้องยืนห่างศัตรู แปดสิบ เมตรนะครับ ซึ่งเป็น quest ที่แบบยากโหดหินเหี้ยมๆมาก ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนทางเอ้ยการทำ quest พวกนี้นะครับ แล้วก็การทำให้ตัวเองติดสถานะ แล้วก็การเล่นไปยาวๆ แล้วก็ด่านที่ควรที่จะไปฟาร์ม quest นี้นะครับ อ่ะ เอ่อ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเลยครับ ให้มองขวาบนไว้ก่อน ตรงนี้สถานะที่ผมนี่ไว้ มันยังไม่มีสถานะอะไรเลยนะครับ ยังเป็นตัวเปล่า ฉะนั้นขั้นแรกเราจะต้องไปหาสถานะนี้มาก่อนนะครับ สถานะที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในเกมนี้มันจะมีสถานะใน quest นะครับ มันจะมีสถานะอยู่สามอย่างเลยครับ หนึ่งคือ Bleeding ซึ่งเป็นของที่ผมกำลังจะต้องไปทำนี่เอง สอง สถานะขาหักนะครับ เป็นสถานะที่ต้องได้จากการโดดจากที่สูงหรือโดนยิงขาจนขาหัก แล้วก็สถานะที่สาม สถานะสงบนะครับ สถานะสงบนี้จะได้จากการกิน painkiller นะครับ ซึ่งมันก็จะมี quest ทั้งสามสถานสถานะเลยนะครับ แต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นของเรา ประเด็นของเราคือเราจะต้องไปทำสถานะก่อนขั้นแรกเลย ขั้นแรกเราจะต้องไปทำสถานะในด่าน Factory นะครับ ไปตัวเปล่าเลยครับ ไม่ต้องเอาอะไรไป ไปให้เขายิงตาย ซึ่งขั้นตอนพวกนี้มันก็ไม่ยากเลยหรอก บางทีเพื่อนๆอาจจะรู้แล้ว แล้วก็เพื่อนๆบางคนนี่ยังไม่รู้นะครับ อ๋อ แล้วสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ ผมจะบอกว่าเกมนี้มีระบบการนอนยิงด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะรู้มาเมื่อวานนะ เพื่อน เอ่อ คนที่เล่นด้วยกันนะ ดี ชื่อ ดี เอส ไอ เขาบอกมานะครับ เกมนี้สามารถนอนยิงได้ เนี่ย บอกได้เลย อ้าว ชิบหาย ไป เราไปดวลปืนพกกันดีกว่าโอ๊ย บีดิ้งแล้ว เออ ผมตายก่อน แต่เขาไม่น่าจะรอดหรอก <laughs> โดนปืนพก ฆ่ากูด้วย ตอนนี้ผมมีสถานะ bleeding ติดแล้วนะครับ โอเค ต่อไปตอนนี้ถ้าตอนนี้เราก็ได้สถานะที่เราต้องการมาแล้วนะ เราก็จะไปเริ่มทำภารกิจกันเลย เอ่อ โอเค เรามาจัดของทำ quest กันดีกว่า อ่ะ ขั้นแรกกระเป๋าครับ แล้วก็ปืน ก็จะมีปืนที่ระบุมานะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่ผมจำได้ที่ผมเจอมาจะมีโมซิน มี อาร์ พี เค เอ เค แล้วก็ เอ็ม สี่ นี่เลย quest สดๆร้อนๆเลย อืม ซึ่งเดี๋ยวผมจะ เอ่อ เตรียมของไว้ก่อน โอเค ของที่ผมสำคัญเลยนะครับ หนึ่งคือลวดสลิงนะครับ มันจะทำให้เราไปออกตรงจุดออกกระเช้าได้นะครับ ในด้านที่สองนะ เราจะต้องเตรียมไปด้วย ในกรณีที่จะไปฟาร์มจุดเดียวกับที่ผมไปฟาร์มนะ สองคือ เอ่อ เอ็ม สี่ นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่เน้นจะปะทะกับใครนะ เราก็เอา เอ็ม สี่ ไปอย่างเดียว ถ้าเกิดเราจะแบบเอาไว้ยิงคนด้วยก็เอาสไนติดไปสักกระบอก ซึ่งแน่นอนว่าไม่นะครับผม ไม่บวกกับใครทั้งนั้นแหละ สองนะครับ ของที่ต้องเตรียมไปคือยา ยาที่เราจะต้องเตรียมไปจะค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองนิดนึงนะครับ เราจะใช้เป็นยานี้กันนะครับ ยานี้นี่ซื้อไปสักหกอันนะ น่าจะกำลังดี ซึ่งยานี้มันจะรักษาฮิวเลือดอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าจะไม่ลบสถานะออกไป อย่างยาพวกนี้มันจะลบสถานะทุกอย่างออกไปเลย สถานะที่ไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้น เราไม่ควรที่จะ เอ่อ เอายา ไม่ควรที่จะเอายานี้ไปใช้ในระหว่างการเล่นนะครับ หลังจากเล่นเสร็จแล้ว ทำ quest เสร็จแล้วก็ใช้อันนี้แทนเพื่อรักษาสถานะทั้งหมด โอเค ก็ ก็ยาเล็กนะครับ เอาไว้ฮิวเลือดระหว่างทาง เพราะว่าเลือดเรามันจะต้องไหลอยู่ตลอดเวลานะ งั้นการมียาเล็กก็จะช่วยได้เยอะ แล้วก็ด่านนะครับ ด่านที่เราจะไปคือด่านที่สอง ด่านที่สองเนี่ย ตำแหน่งมอนเกิดเนี่ย มันจะไม่ค่อยเดินเพศนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยิงจากระยะไกลได้ ไม่เหมือนด่านที่สามที่มันจะเดินทั่วเลย หรือเราจะหวังได้แค่ยิงจากมุมตึกอย่างเดียว ยิงไอ้พวกที่อยู่บนหลังคาเท่านั้นนะ ซึ่งอย่างนั้นมันก็ดีนะครับ ยิงไอ้พวกอยู่บนหลังคา แต่ว่ามันจะเกิดจากอะไรอีกนาน มันก็นานพอก็ด่านนี้นะผมว่า แต่ด่านนี้ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะรอดออกมาก็เยอะหน่อย ไม่ใช่เยอะหน่อยดิหมายถึงเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการทำ quest นะนะ โอเค ต่อมาถึงหน้านี้นะครับ เราไม่ควรที่จะกดอันที่ อันนี้ อันนี้เราไม่ควรจะกดนะครับ เราควรจะกดอันกลาง เพราะอันกลางมันจะทำให้เราไปทั้งๆที่มีสถานะติดอยู่เลย ซึ่ง quest นี้ถ้าไม่ quest breeding นี้ถ้าไม่เจาะจง อย่างที่ผมบอกเนี่ย ไม่รู้ว่าชาติไหนจะเสร็จ อย่างน้อยจะต้องเป็นคนที่มีทุนหนาในระดับที่สามารถเล่น M เล่น เอ็ม โฟร์ ได้โดยทุกตา และสามารถยืนดวลร้อยเมตรได้ โอเค อืม ตอนนี้เราอยู่เกิดวิลล่าเลย ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่วิลล่า จุดที่เราจะต้องไปฟาร์มก็คือโซนนี้นะครับ แต่วิลล่าก็มันก็มีจุดยิงบอทอยู่นะ จุดยิงบอท เดี๋ยวเราไปจุดยิงบอทก่อนแล้วกัน มันน่าจะมีคน จุดยิงบอทวิลล่า นั่นใช่คนไหม เขาวิ่งไปก่อน เขาวิ่งไปก่อน ไปไหนแล้วไอ้กลัวกัน อ๋อ วิ่งเข้าทางนั้นแน่เลย เร็วซะด้วยนะ แต่เขาจะต้องหยุดเก็บของ แหม มันปืนผมเอาสโคปไกลมาเลย ไม่ ไม่ มันไม่เหมาะกับการยิงคนเลย พยายามสังเกตเลือดนะครับ ว่าเลือดเราลดไปในระดับหนึ่งเราก็ต้องพันยา แต่อย่างที่บอกไว้ว่าผมไม่ได้มายิงคน มีเสียงสไนเก็บเสียงด้วยวะ บอทไปไหนบอทไปไหนบอทตรงนี้ คือตรงนี้จะเป็นที่ที่มีบอทเกิดนะครับ แล้วว่าเราจะเช็คระยะดูว่าระยะเท่าไหร่นะครับ ว่าเราต้องจำทางไว้แล้วเราก็เปิดแผนที่ลงมาดู แล้วก็ติ๊กลงไปดูอย่างเงี้ยประมาณเจ็ดสิบเมตร นี่ไงนั่นไงบอทนั่นไงบอท อืมปรับเป็น ซี บี Auto ยังปรับแล้ว ชิบหายละ อย่างนี้ไม่ได้ quest แน่นอน บอทแม่งวิ่งมาหาเรา ระยะไม่น่าจะถึงแปดสิบเมตร ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะยากนะครับเล่น เราต้องไปยิงตรงที่ผมบอกอะ ตรงนั้นจะง่ายหน่อยสนามกอล์ฟนะ โซนสนามกอล์ฟ บทสนามกอล์ฟก็ไม่น่ากลัวแล้วครับ ไม่ต้องไป เดินสบายๆเลยบอทในสนามกอล์ฟสมัยนี้ ถ้าเป็นแพทแรกนี่คือแบบสุดยอดเลยอะ บอท เอส เค เอส กับบอทสไนเปอร์เนี่ย อย่าได้เฉียดเข้าไปหาเลย เสียเวลามากพอแล้ว ข้อควรระวังในสถานะ bleeding อย่างหนึ่งนะครับ เวลาเรากิน painkiller มีโอกาสที่จะรักษาสถานะนี้หายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกิน painkiller จนกว่าจะเสร็จสถานะนี้ โอ้ แหลกแหลก มันสามารถเปิดแผนที่มาดูเช็ค quest ได้นะครับ เนี่ย โดยมองแถวๆเนี้ย เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันไม่ได้ quest ขึ้นเลย เพราะฉะนั้น เอ้ย พอระยะมันไม่ถึง เอ้ย ระยะมันใกล้ไป เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องวิ่งฉีกออกมา ให้ไกลหน่อย ซึ่งเนี่ย ตรง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดยิงอีกหนึ่งจุดเลยนะครับ ยิงบอท แต่เราจะต้องถอยออกมาไกลๆหน่อยนะ ถอยแบบให้บอทมันไปทางเอา เอาชิบหาย ผิดอัน คือตอนนี้ยังไม่ชินปุ่มนะครับ พอดีผมปรับสลับกันปุ่มนั่งกับปุ่มโดดอะ ปกติโดดผมจะไว้ตรงนี้ไง ไว้ข้างบน อ่า ในจุดนี้นะครับ จะเป็นเปิดแผนที่ขึ้นมาดูเห็นไหม ระยะมันจะห่างออกมาร้อยเมตร เราก็จะสามารถยิงบอทแถวๆนี้ได้ แต่บอทแถวๆนี้น่าจะโดนเก็บไปหมดแล้ว อ่า ยังอยู่ ชอบมีอะไรขึ้นมา low frame rate โห นอนมองไม่เห็นเลยวะ บอทอยู่ไหน มาให้กูยิงหน่อย บอทแม่งฉลาดแอบละ อ๋อ ลงหิน แถวนี้ก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับ เวลา เวลาไอ้พวกโจรเกิดเนี่ย มันจะมีโจรเกิดแถวๆนี้ด้วยนะครับ พวกโจรพวกอะไรพวกเนี้ย What the fuck อ่า ได้สองตัวละ ผมอยากจะเดินไป execute มันนะ แต่ว่าอยู่ตรงเนี้ยน่าจะดีกว่าเราปล่อยมันตายไปเอง คีมันเกิดต่อหน้าเราเลยนะ จุดนี้ก็ส่องบอทดี โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปตตรงนี้มันไม่ใช่ที่ประจำที่ผมมาทำ quest นี้นะครับ quest อื่นๆด้วย พาไปที่ประจำผมเนี่ย นี่เจ็ดตัวแล้ว เห็นไหม quest ขึ้นมาเจ็ดตัวแล้ว เหลืออีกสามตัว เมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่โดนคน ไม่โดนใครมา execute ก็เราก็น่าจะเสร็จ quest พอดีปะ เฮ้ย ขาดอีกตัวนึงดิ น่าจะต้องขาดอีกตัวหนึ่ง แถวนี้มันก็จะมีบอทเกิดตัวนึงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สนามกอล์ฟนี่ก็จะมีบอทนะ เราสามารถยิงสู้ได้เลยนะ มันไม่โหดเหมือนเมื่อก่อนละ เมื่อก่อนนี่ความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอทจะเข้ามา ไม่รู้ว่าถึงระยะไหม แต่ดูแล้วมันใกล้ไปอะ ไม่น่าจะถึง โอเค ในที่สุดเราก็เดินมาถึง แปดตัวแล้ว นี่ครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ย มันจะใกล้จุด จุดออก แล้วมันก็จะมีระยะบอกด้วยว่า ห่างกี่เมตรแล้ว เนี่ย ร้อยหกสิบเมตร แต่บอทตายไปแล้ว ผมจะชอบมาฟาร์มแถวเนี้ย เล่น เล่นอยู่โซนเนี้ยครับ เก็บบอทเก็บอะไรค่อยๆรอ คนที่เกิดที่นี่ก่อนเขาน่าจะกระซวกไปหมดแล้ว ต้องรอบอทชุดสองเกิด ถ้าเราไม่รีบเราก็มานั่งแคมป์แถวๆนี้นะครับ นั่งรอเดินอยู่ที่สนามกอล์ฟนี่แหละ เดินรอบอทเกิดอะไรพวกนี้ ส่องดู พันเรื่อยๆครับยา ต้องรอสักพักนึงอะ พยายามปืนนะปรับเป็น full auto ไว้ตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีเพื่อเจอคนเจออะไรเงี้ย จะได้ยิงทัน ผมก็เดินวนๆอยู่แถวนี้แหละครับ เดินหาบอทยิงหาอะไรยิง นี่ไงนี่ไงบอทเกิดแล้ว โอเคครับ จากตรงนี้ไปสามแยกเราก็วัดระยะเลย เราดูในแผนที่ อ่ะ ประมาณร้อย ร้อยเมตรได้ เราจะข้ามไปอีกฝั่งก่อน โอเค จากนี้ยิงสามแยกคือประมาณร้อยเมตรได้ ปรับเป็น ถ้าเควสได้ปะ เดี๋ยวผมลองไป execute กัน อ่ะ ตัวที่เก้าพอดี เหลืออีกตัว ผมไม่ ถ้าเกิดตายผมก็ไม่ค่อยเสียดายแล้วของเขิง ผมเสียดายที่ไม่ได้ทำ quest ไม่เสร็จที่แหละอย่างเดียว เพราะนั้น อย่าเพิ่งมาฆ่ากูเลย รอกูทำ quest เสร็จก่อนนะจ๊ะ รีเลือด เนี่ยแถวนี้ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้มันจะเป็นจุดออกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวก ไอ้นั่นเกิดมันก็จะมาออกกันตรงนี้กัน พวกโจรพวกอะไรถ้ามันเกิดอีกฝั่งอีกที่นึงก็วิ่งมาตรงเนี้ย ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ไปไหนก็โอกาสเจอก็จะเยอะหน่อย อีกตัวเดียวเอง บัตรเกิดแล้วป่ะถอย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  เอานอกระยะ วิ่งตามกูมาหรือเปล่าวะ อย่าเรื่องวิ่งตามมานะ อยู่ไกลๆอย่างนั้นแหละ พี่ไม่ต้องวิ่งมา พี่บอท โอเคโอเค น่าจะได้ระยะแล้วล่ะ ก็เป็น ซี บี Auto ได้ปะวะ น่าจะได้แล้วมั้ง วิ่งไป execute หน้ามึงดู โอ้โห ไม่ได้ ระยะไม่ถึงอีก ไอ้บัดซบเอ้ย เรายังยืนไกลไม่พอสินะ ต้องพยายามมองเลือดด้วยนะครับ ว่าอย่าเพลินมาก แถวนี้น่าจะมีบอทเกิดแล้วล่ะ ไม่มีเกิดจริงๆเหรอวะ แม่งบางตาตรงนี้นี่ผมบอกเลยเจอห้าหกตัวนะ เออ มันน่าจะเกิดต่ออีกสิบนาทีแหละ ช่วงสิบนาทีนะ ช่วงนี้มันก็อาจจะยังไม่เกิดหรือเปล่า เนี่ยพุ่มไม้พวกนี้มันชอบไปเกิดอยู่เนี่ย พยายามส่องพุ่มไม้ไว้ อ่า นี่ไง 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 โห จากตรงนี้ไปถึงสามแยก น่าจะร้อยเมตรพอดี ฟูออโต้ ผมว่าน่าจะเสร็จแล้วล่ะตัวเนี้ย วิ่งไป execute หน้ามันเลย อ่า เสร็จแล้ว โอเค ในที่สุด เควสนรก มึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอไอ้หนุ่ม โอเคครับ เนื่องจากผมเอาสายสลิงมา ผมก็จะสามารถออกทางนี้ได้ แล้วเวลาใช้แล้วสายสลิงก็จะหายไป นี่ <sighs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าทริคจากการทำ quest นี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ ก็ ขอบคุณครับผม